สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการค่ะที่ปรึกษาการขาย Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว 112 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้าตัว G20 คันนี้ค่ะ นั่นก็คือ 320d M Sport G20 นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ค่ะ เลขไมล์เพียงหลักพันกิโลเท่านั้นนะคะ จะสวยและน่าใช้ขนาดไหนตามการไปชมกันค่ะ เป็นยังไงคะ สวยและน่าใช้มากเลยใช่ไหมคะ กับ 320d M Sport คันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ราคาเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้หรือว่าคันอื่นๆในโชว์รูมนะคะ สามารถติดต่อการได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ